สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาไปรู้จักกับวันฉัตรมงคลวันสำคัญอีกวันของคนไทยนะครับ
วันฉัตรมงคลคือวันที่พระมหากษัตริย์เสด็จขึ้นครองราชย์อย่างสมบูรณ์แบบ
พิธีนี้มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เพื่อแสดงถึงการครองราชสมบัติอย่างถูกต้อง และได้รับการถวายพระเกียรติยศสูงสุด
และยังเป็นการขอพรให้บ้านเมืองสงบสุขด้วยนะครับ
กษัตริย์ที่ดีต้องมีธรรมะในใจ ต้องยึดหลักทศพิธราชธรรม
ก็เหมือนกับพระเวสสันดรในพระเวสสันดรชาดกเลย
พระเวสสันดรเป็นพระโพธิสัตว์ที่ทรงบำเพ็ญทานบารมีอย่างยิ่งใหญ่
ในตอนแรกเราจะได้รู้จักกับการกำเนิดของพระเวสสันดรด้วยนะครับ
ตอนต่อไปกำเนิดพระเวสสันดร เจ้าชายน้อยผู้มากด้วยเมตตา ห้ามพลาดนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเรียนรู้เรื่องสนุกๆแบบนี้อีก มาเรียนกับพวกเราได้ ที่ Bright Up Kids สาขาใกล้โรงเรียนวัดจันทราวาส สอนที่ตึกสีฟ้าในซอยเจ็ดจำลอง ติดกับขนมหม้อแกงลูกชายแม่สำลี สนุกเข้าใจง่ายครูใจดี แล้วเจอกันนะครับ